สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝัน กับแม่กองเนาะค่ะเนาะแม่กองเพิ่นก็ได้ฝันอีกแล้วค่ะรอบนี้ค่ะ รอบนี้ เพิ่นฝันล่าสุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อย มานำกันสามคนเพิ่นว่า หัวจุก เสื้อบ่ใส่กางเกงขาดขาดๆเพิ่นว่ามาหาเพิ่นอยู่ใต้ต้นไม้เนาะค่ะเนาะแม่กองเพิ่นไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นคือเก่าค่ะ แล้วเด็กน้อยก็มาหาเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาขี้มาทาขาเพิ่นพร้อมเพิ่นว่ามาเอิ้นเพิ่นบอกเลขเพิ่นแล้วเลขตัวนั้น สิเป็นตัวใดล่ะท่านผู้ชม ตัวล่าสุดนี่สิเป็นตัวใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวนิ้งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่กองล่าสุดค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่กองสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีครับ
บ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่กองครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กองค่ะ
สวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมาถือทั้งบ้านแสนแตกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสิบเอ็ดเนาะครับแม่กองเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ อันโค้งสุดท้ายนี่ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงครับคุณแม่ฝันหยังแน่บ่
ฮ้วย ฝันอะไรล่ะ
ครับ
แม่นั่นหักดอกไม้ไปเว้าอยู่นา ไปเว้าอยู่นา ไป อั่น กับลูก ลูกเลาพาไปนาก็เลยไปนำเขา ก็ว่าอยากให้เพิ่นมาบอกอีก
นี่อันไปหักดอกไม้ไปหน้านี่มันความจริงหรือในความฝันครับนี่
ความจริงมื้อวันศีล
วันศีลวันพระบ่ครับ
วันพระ
โอ้ครับผม
ไปความจริง
ครับ
แต่กี้นั่นไปก็หักบอกแต่แม่เจ้า บัดนี้กุมารน้อยมีก็บอกเทิงกุมารน้อย
อืม อันงวดก่อนนี่กุมารทองน้อยนี่บ่ครับมาบอกเลขสิบเอ็ดนี่
กุมาร กุมารน้อยตัวสิบเอ็ดนี่กุมารน้อย
ครับ
กุมารน้อยผู้เดียว
ครับ
เที่ยวนี้เพิ่นมาอีกแล้วได
ครับผม
เพิ่นมาสามคนพู้นใดเที่ยวนี้
มาสามคน
มาสาม
ไผมาสามครับ
กุมารทอง เพิ่นเคยได้กินน่ะ เพิ่นน่ะอยากมาติบัดนี้ แม่ก็ไปนอนอยู่ห่มอู่น่ะแม่ฝัน ห่มดู ไปนอน
ครับ
นอนเคยนอนน่ะข้อยเคยอาศัยแต่อยู่ห่มดูต้นนั้น ยามไปไร่
โอ้อันแม่กองนี่เอาน้ำแดงไปถวายเพิ่นบ่ล่ะครับ
เอาไปถวายอยู่
โอ้
มาเที่ยวนี้เพิ่นก็มาแล้ว บัดนี้แม่นอนอยู่
นอนอยู่ไสครับ
นอนอยู่ห่มดูหั้นน่ะก็
หม้องเก่านั่นล่ะ
หม้องเก่าข้อยเคยนอนประจำอยู่หั้น
ครับ
บัดนี้ ก็มานอนแล้วก็นอนดับไปแล้ว ก็เป็นสิเย็นเย็นขานี่
ครับครับ
เป็นสิเย็นเย็นแม่นหยังวะ
อืม
คือเย็นวะ แม่ก็พลิกไปข้างใหม่อีก เฮิงเติบบัดก็ดึงตีนแม่บัดนี้แม่ก็เลยอันนี้มันผู้ใดมาดึงว่ะมาเบิ่งน่ะเอ้าขาแม่เป็นหยังคือเดียงคือขี้แท้
ครับ ครับ
หามีตัวเลขพร้อม
ครับ
มีตัวเลขพร้อมแล้วอยู่หั่นบัดนี้กุมารสามคนเพิ่นมาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาเด่นคือเพิ่นเคยมาเด่นนำแม่นั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็มาเด่นประจำคันมื้อใดแม่เมื่อหน้านั่นนะ
นอนฝันอยู่หั่น
นอนฝันบัดนี้นอนคู่มือเมื่อยแนวผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดแน่ๆก็เมื่อยมานอนเด่นอยู่ห่มไม้มันก็หลับติล่ะยามใดก็ได้
ครับ
ก็ห่มไม้ต้นนั้นก็ต้นไม้ใหญ่เนาะ
ครับ
มันอยู่กับไร่เจ้าของก็เลยว่าก็เลยกล้านอนกล้าอันนี้บัดนี้
ครับ ร่มเย็นสบาย
ลมเย็นแล้วบัดนี้ก็คุยกับกุมารนั่นติมาเที่ยวนี้เอาโศกมาให้แม่อยู่บ่ลูกหล่าอุ้ยก็เอามาละยายว่าซั่นเขาว่าน่ะนะ
ครับครับผม
เอามาให้อยู่เที่ยวนี้ก็ให้มายามใดคันยายมายามใดนี่ก็ต้องมาหายายเขาว่า
ครับ
ผมก็บ่มีหมู่แล้วก็เอายายนี่ล่ะเป็นหมู่ว่าซั่น
ครับ
ห่วยแม่ก็มีหมู่คือกันนั่นแหล้วเมื่อก็มีกุมารนั่นล่ะมาสามคนพุ่นใดบัดนี้ลูกเอ้ย
กุมารทองสามคนสามองค์สามตัว
สามองค์สามคน
อืม
มาเพิ่นก็คุยอีกแอกอีกแอกอีกแอกคือเก่าเพิ่นนั่นแหล้วคือเพิ่นคุยนั่นน่ะ
ครับ อืม
แม่ก็ม่วนนำเขาหั่นติละบัดนี้
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็มาบายขาแม่อีกแล้วเพิ่นอยากให้แม่เห็นอันบ่อนเหลืองๆนั่น
อิหยังล่ะเหลืองๆคุณแม่
อุ้ยแม่ว่าแม่นอิหยังเหลืองๆมาค้ำเบิ่งสีขาวๆมึนๆเหลี่ยมๆงามว่าแม่นทองคำบาดมาเบิ่งแล้วมันเป็นเลขเลยลูกเอ้ย
ครับ ครับ
มันเป็นเลขอยู่ในหั่น
ครับ
นี่ล่ะยายโศกของยายเพิ่นว่า
อืม
ผมมาหายายนี่ผมนั่นได้กินน้ำแดงผมก็บอกเลขยายพร้อม
ครับ
บอกตัวไหนล่ะลูกหลานนี่เด้อยู่ขายายนี่เด้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ตัวไหนล่ะแปดสามเพิ่นว่า
แปดสาม
แปดสามแม่นอีหลีบ่ลูกหลาแม่นเพิ่นว่าแม่นอีหลีได้ยายผมบ่เคยตัวได้เพิ่นว่า
อ๋อ ครับ
ยายซื้อเอาเลยเพิ่นว่าโอ้ยลูกสิได้ซื้อแล้วโอ้แม่สิได้ซื้อแล้วลูกบัดนี้
ครับ
คันหลานมาจังสีลูกมาจังสีนี่แม่สิให้กินทุกเที่ยวยามไหนแม่มาหน้าว่าซั่นดอก
ครับ
อุ้ยผมก็สิมาประจำแล้วครับว่าซั่น
โอ้สาธุ สาธุ อืม
ซื้อเลยยายเด้อว่าซั่นซื้อเด้อ
ครับแปด
ออกอีหลีบ่ลูกหลาอีหลีผมบ่เคยตัวว่าซั่นเว้าทั้งสามคน
แปดสาม
มาแปดสามเว้าทั้งสามคนแล้วเพิ่นเว้า
อืม บ่ เพิ่นใส่ชุดแนวใดมา อั่น กุมารทอง
ใส่สุดกับทรงขาดขาด
ฮ้วย
ทรงเสียขาดขาดแน่มายุ่มมายามดอกคือลูกบ่มีพ่อมีแม่นี่ก็เป็นแต่ที่โตนมานึงแต่ว่าเสียบ่นุ่งไหน
โอ้ เสื้อบ่หนึ่งบ่
บ่บ่นุ่งจักคน
โอ้ ปกติเห็นแต่กุมารทองเพิ่นมีอิหยังผาด
แม
ขาดโต่เพิ่นน่ะนะ
น แม่น
ใส่มีจุกบ่
มีจุกมี
อืม
บัดนี้เนาะแม่
แต่บ่ใส่เสื้อ
บ่บ่ใส่เสื้อแต่ว่าสูงก็สีสอยๆแสๆอยู่ล่ะคือลูกบ่มีพ่อมีแม่นี่
ครับ
บัดนี้เนาะ
โอ้แต่สิโตนเนาะ
ก็คุยกันกับยายติล่ะคุยไปคุยมาบัดนี้ คุยไปคุยมาเพิ่นก็ว่า ยายสิบอกเพิ่มอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับ
หนึ่งสองสามเพิ่นว่า
หนึ่งสองสาม
แม่น
ว้าย
เพิ่นมาสามคนเด้เพิ่นก็ว่าหนึ่งสองสามเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นไล่ซื่อๆนี่
เพิ่นไล่เพิ่น
โอ้ไล่เพิ่นไล่
ไล่เพิ่นเองเพิ่น
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
แม่น
โอ้ครับ
เพิ่นก็ไล่เขาแนวนั้นบัดนี้
อืม
อุ้ยบ่ตัวแม่บ่ลูกหล่าอย่าตัวแม่ได้แม่แฮ่งเฒ่าแล้วว่าซั่นเงินคำอำแก้วแม่ก็หายากหาได้คันแม่ซื้อบ่ถูกถูกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น้
โอ แน่นอนเพิ่นได้กินน้ำแดงนี่แหล้วล่ะเนาะ <chuckles> ครับผม
ได้กินแหล้วแม่ให้กินเนาะ
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยนอนหูเมียได้ลูกบัดนี้
โอ
นอ้นหูเมียบัดนี้
ครับ
เพิ่นก็พากันเมื่อเพิ่นเองเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิมาอีกแล้วยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นสั่งแม่แม่ก็หูเมียบัดนี้
โอ้ ครับหูเมื่อทันทีเลย
แม่น
โอ้เป็นเรื่องดีเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
บัดนี้อันวังสองสามมื้อนั้นฝันว่าจังได๋ก่อครับหึก็เด็กน้อยผู้นี้เด้เนาะมาหา
ก็เด็กน้อยมีเด็กน้อยนี่ล่ะเด็กน้อยแต่ที่แรกนั่นมาเที่ยสองคนแต่งวดก่อนน่ะเนาะงวดอันหนึ่งหนึ่งนั่นเนาะ
อืมครับผม
งวดบางหันก็มาอีก มาผู้เดียวงวดบางหัน
โอ้มังหันเพิ่นมาบอกเลขตัวใดก่อนครับ
มาบอกเลขอันอันห้าห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เลขสองตัวนั่นห้าห้า
เลขสองตัวห้าห้า
แม่น
ห้าห้าเลขสามตัวเหรอครับ
เลขสามตัวบ่มีเพิ่นบอกเป็นเป็นสองสองแถว
โอ้ โอ้เป็นสองแถว
สองแถว
โอ้ครับครับ อัน
หนึ่งห้าห้าหนึ่งติล่ะ
โอ้หนึ่งห้าห้าหนึ่งกับห้าห้าเนาะ
แม่น
อันแต่ผมมาตามแม่กองอันมันมีเลขสามตัวอยู่ในแม่กองอ่ะลืมบ่ที่ว่าหนึ่งหกเจ็ดนั้นมีชุดหนึ่ง ตัวนี้เล็กน้อยได้เนาะห้องบอกคือกัน
แม่นเด็กน้อยห้องบอกคือกัน
โอ้ครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะเพราะว่าแม่กองของเราเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเพิ่นก็ป่วยบ่สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดครับอาจสิหลงๆลืมๆเนาะครับเนาะตัวเลขมีมีสามตัวหนึ่งหกเจ็ดเบาแอมเราทงจำได้
แม่นแม่นแม่น
จำได้หรือบ่ครับ
จำได้แล้ว
โอ้ครับผมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออันแปดสามแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่น
อืมครับผมเนาะ นี่ล่ะคันถ้าถูกนี่เดี๋ยวสิ เอาเสื้อผ้าไปถวายเพิ่นเนาะแม่กอง
แม่นสิเอาไปถวายเพิ่น
เสื้อผ้าน้ำแดงเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม ครับมีอิหยังอีกครับบาดนี้
ก็มีเท่านี้ล่ะลูกเอ้ย
อันเดี๋ยวๆอันให้ถามเพิ่มหน่อยครับเพิ่นเอาอิหยังสีอิหยังมาทาในขานั่น
เพิ่นเอาสีทองมาทาขาแม่นี่
อ้อสีทอง อืม
สีทองมาขาทาขา
ครับ บ่โอ้
เอาขี้ขี้มันเป็นสีทองแม่ก็เอิ้นสีทองเลยขี้นั่น
โอ้ โอ้ครับๆๆๆอืม
แม่น
<chuckles> แปลกเนาะ เอฟ ซี เนาะ
<laughs> แม่ก็เอิ้นสีทองแล้วขี้เนาะมันเหลืองคือขี้นี่เนาะ
ครับๆๆๆ
แม่ก็เลยเอิ้นสีทอง
อืม
บัดนี้ แม่ก็เบิ่งติล่ะเนาะอันอัน อันสีทองเพิ่นนั่น
เห็นชัดเจน
เห็น
ครับอ๋อ
ก็คือแม่บอกไปนั่นล่ะ
อืมครับผมอุ้ยขอบคุณแม่กองหลายๆครับที่บ่แพงตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
แม่น
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี่ขอให้แสนแตก
สาธุเนาะจะแม่นเพิ่นมาบอกจะแม่นเพิ่นอยากให้ร่ำให้รวยสา
ถือกันยกซ่องเนาะครับเนาะ สาธุ ครับผม สาธุสาธุ
ธุ
ครับขอบคุณในไลน์ครับแม่กองสวัสดีคร
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่กอง
แม่กองครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่กองเนาะค่ะเนาะ ล่าสุดของเพิ่นค่ะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขสามโตหนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะหนึ่งสองสามเลขสองโตแปดสามค่ะแปดสามงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วงวดก่อนเนาะค่ะเนาะงวดก่อนงวดก่อนที่เพิ่นบอกไว้ ที่ว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลขเพิ่นก็คือหนึ่งหกเจ็ดค่ะสามตัวหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งหาเนาะค่ะหนึ่งหาสองตัวท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิงเทื่อมีดวงเขากับแม่กองเนาะค่ะเนาะเทื่อแม่กองเอาโชคใหญ่มาให้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ